อู้หูแดงเวอร์ได้ใจลุงเดชจริงจังเลยอะทุกคน ฮ่าฮ่าฮ่าบอสวัวตัวที่สามเนี่ยโคกบินหรือชื่อโคจงกลจ้าวัวใหญ่ตัวล่ำบึกโตเป็นตึกเดินได้อะฮ่าฮ่าฮ่าผิวแดงเหมือนทับทิมสะท้อนแสงแดดวูบวาบแวววาวอเจ้าช่างล้ำเลอค่าแต่ไม่ยักกันหน้าเข้าใกล้ก็พี่แกดูดันกว่ากระทิงเปรียวเป็นร้อยเท่าขืนเข้าไปต่อแย่เดี๋ยวหม่อมแม่ปุยเย่ไม่รู้ตัวนะพะยะคะฮ่าฮ่าฮ่าอยู่ดีๆเกิดคือขึ้นมาก็เบ่งพลังบาเรียเล่นแล้วท้าขวิดกันเองได้ทั้งวันและทุกวันอ่ะดุไม่ดุก็คิดดูอยู่กันเป็นฝูงเล็กๆตามที่ราบเชิงเขาจิตรกูฏที่เป็นอัญมณีทั้งลูกนั่นนะแกโคตรรวยฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงเห็นแบบนี้อยากเป็นคาวบอยขึ้นมาบ้างเปล่าคอมเมนต์บอกหน่อยจิ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงเดชสตอรี่ข้ามเดือนข้ามปีกันไปเลยนะจ๊ะฮ่าฮ่าฮ่าวัวบ้าวิ่งมานั่นแล้วตัวใครตัวเผือกเด้อทุกคนฮ่าฮ่าฮ่าบายจ้า